สวัสดีกันอีกแล้ววันนี้น่ะ เราเนี่ยอยู่กันในเกม เอ อาร์ พี เอส เนาะแต่เกม เอ อาร์ พี เอส ทาง เอ อาร์ พี เอส อะลืมแก้บั๊กอะไรสักอย่างเอาเนาะซึ่งทาง เอ อาร์ พี เอส เนี่ย ลืมแก้บั๊กอะไรสักอย่างออกไปเนาะและบั๊กอันนั้นน่ะ ก็ไม่ยอมหายด้วยเนาะซึ่งให้เราเนี่ยสร้างตัวละครให้โหดโหดและ และให้เราเนี่ยเอาตัวอือเอาไม่ทัน เดี๋ยวเราต้องอึบเราต้องกดและและ spawn เลยเนาะเดี๋ยวให้เกมสตูดิโอทำก่อน โอ้ นั่นไง โอ้โห เกมสตูดิโอกว่าเราอีก อ่า สุดท้ายมันก็มาจนได้เนาะ นี่ก็คือเจ้าตัวหัวหน้าทีเร็กเนาะ นี่ก็คือเป็นบั๊กของเกม เอ อาร์ พี เอส เนาะ และต่อจากมา เอ อาร์ พี เอส เนี่ย ก็โหลดได้เนาะ ก็คือไปดูคลิปเก่าของเราได้เนาะที่ ที่คลิปเก่าของเราเนาะที่ได้อัดเจ้า เอ อาร์ พี เอส ไปแล้วเนาะ ซึ่ง เราเคยอัด เอ อาร์ พี เอส ไปแล้วเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็จะอัดอีกเนาะ แต่พอดีว่าต้องมาอัดคลิปอันนี้ก่อนไง เพราะท่านผู้ชมอ่ะ อาจจะเล่นในมือถือแล้วหาผ่านด่านทุกด่านไม่ได้เนี่ย ก็คงใช้ ก็คงใช้ตัวละครสร้างเนาะ ซึ่งผมไม่รู้ไม่ไม่รู้วิธีการเอาตัวละครผมไปใส่ในเวิร์กช็อปเนาะ เพราะว่าตัวละครผมอ่ะมันแข็งแกร่งเกินแต่ก็ไม่รู้วิธีการทำเนาะ ซึ่ง เอ อาร์ พี เอส ลืมแก้บั๊กอะไรสักอย่างเนาะ ซึ่ง และตัวละครผมผมเนี่ย ผมเป็นคนสร้างเองเนาะ สร้างมาซะโหดเลยเนาะ ซึ่งนี่เป็นคลิปของผมเองเนาะ แต่แต่ค่าแต่ถ้าแต่ถ้าเอามาใส่ในเวิร์กช็อปอาจจะฆ่าไอ้เจ้า อาจจะฆ่าไอ้เจ้า Siren Head ในเวิร์กช็อปก็ได้เนาะ เพราะว่านอกจากจะเป็นตัวที่กากแล้ว โดนแค่นิดเดียวก็ตายแล้วเนาะ และนี่ก็คือเจ้าทีเร็กของเราที่ผู้สาสร้างมาเนาะ เป็นทีเร็กที่หูใช้ได้เนาะ เพราะว่ามันแพ้ทุกตัวมาแล้วเนาะ อ่ะ ขอไปแค่นี้ละ bye